สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะฮะ Good morning teacher <laughs> นี่ครับ เครื่อง Suzuki นะครับ เจ สองศูนย์ เจ ยี่สิบ ใช่หรือเปล่า เออว่ะ ใช่ไหมนี่ เช้าเช้านะครับ เช้าเลย ไม่ใช่ตอนเย็นนะ ตอนเช้านู่น ลากออกไปนู่นแล้ว ยกเครื่องออกมานะครับ Suzuki Grand Vitara นะครับ ท่อน้ำผุมาแล้วนะครับ ผุมาแล้ว เรียบร้อย ทำยากนะเนี่ย ต้องตัดต่อ อะไรก็ ค่อนข้างจะหาลำบากหน่อยนะ นั่นผุมาแล้วนะ ท่อน้ำ ท่อใต้ปีก ลิ้นเร่งเนี่ยก็จะไม่ใช้ละ มันจะวนมาถึงนี่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะต่อยาวไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำ ปาเจโร่คันนี้ก่อนนะ ทำปาเจโร่ก่อน เมื่อวานทำไปแล้ว เมื่อวานแค่ เจียจานเบรกนะครับ นี่ เมื่อวานนะ เจียจานเบรก เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ คุ้มสุดๆ คุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง นี่ครับ สุดจัดอะ ข้างเนี้ย จานเบรกเป็นรอยอะ จานเบรกเป็นรอยแล้ว เหลือแต่เหล็กนะครับ ฝั่งซ้ายไม่เป็นไร พอมันเป็นรอยเยอะ พอเบรกไม่อยู่นะ ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย มันทำให้จานดุ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันจับไม่เท่ากัน ยิ่งจานมันร้อนๆ เวลาเราลงเขา มาเจียข้างเนี้ย มันโบกเยอะนะครับ มันโบกแล้วมันเป็นคลื่น แทบเกือบจะได้เปลี่ยนนะ แต่ดีมันอยู่ใน ในเกณฑ์ที่ว่ามันยังใช้งานได้อยู่ ก็เลยจับปาดเจียไปซะ สองข้างเลยนะครับ เจียจานเบรกก็เจียสองข้างเลยนะ <coughs> ว้าย แต่ แต่มันจะมีงานต่อเนื่องนะครับ เพราะรถคันนี้แสนสามหมื่น แสนสามหมื่น กว่าโลนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้จอดนานมากกว่า สายจอดนะครับ แต่คันนี้เขาก็ซื้อมือสองมาหลายปีแล้วนะ ปาเจโร่นะครับ ตัวน่าจะเป็นตัวแรกๆอะนะครับ เครื่อง ซี ดี ห้าหก ของมันเร็ว เปลี่ยนสายพาน timing นะ เปลี่ยนสายพาน timing เมื่อวานผมแง้มดูไง เมื่อวานแง้มดูครับ โทรไปหาเจ้าของ เคยเปลี่ยนมาอย่างเนี่ย ยังไม่เคยเลยพี่ <laughs> เปลี่ยนไปเลยครับ เอาของแท้นะครับ ผมของแท้ก็กระมือนะครับ นั่นแหละ มันไม่ได้ มันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เปลี่ยนเดือนละครั้งไง แสนโลเปลี่ยนทีก็หลายปีครับบอก เอาของแท้เลยครับ เพราะว่าถ้าของแท้ทั้งสายพานทั้งลูกรอก ทั้งตัวดันนี่ <laughs> น่าจะมี แปดพัน นะ เจ็ดแปดพัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้เขาใหม่นะครับ เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำด้วย พอทำคันนี้เสร็จเดี๋ยวจะมารื้อเครื่องนะครับค่อยมารื้อเครื่อง เมื่อวาน Camry เอ ซี วี สี่สิบ นู่นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กับฝากระโปรง เหล็กค้ำฝากระโปรง ไอไอตัวไฮดรอลิกค้ำฝากระโปรงก็ใช้ของทั่วไปเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ไปใช้ของแท้เจ้าของบอกอู้ของแท้ข้างละหกพันอ่ะ เนี่ย ของแท้ เขาว่าของแท้ข้างละหกพันแกไปซื้อร้านบางไผ่ บางไผ่สี่มุมเมืองอะครับ คู่หนึ่งพันกว่าบาทเอง <laughs> เราก็บอกโอ้ป๋าเนี่ยใช้เงี้ยแหละดีแล้ว มันก็ยังดีกว่า ต้องเอาไม้มาค้ำอ่ะนะครับถึงจะพันกว่าบาทก็ใช้ใช้ไปเถอะแล้วก็ใช้ลองใช้ดูว่ามัน ใช้ได้กี่ปีกี่เดือนมันถึงจะรั่วนะครับ แต่ถ้าสังเกตของแท้นะมันจะนุ่มนะ ของแท้นี่จะนุ่มมากเลย เปลี่ยนสองข้างนะนี่ กดเล่นแล้ว ดึงนี่ดึงเป็นไม้กายสิทธิ์แล้วโอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ อืม สุดยอดเลย มับ พระเบรกอันนี้พระเบรกของอะไรอ๋อมิซู มิซูนี่นะ นี่ครับ คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง คุ้มที่ใช้พระเบรก ก็เปลี่ยนเป็น Compact Nano X นะครับ ของเดิมจะเป็น Compact Primo นะ สายจอด เวลาไปเที่ยวทีก็อย่างนี้ก็หลายปีแล้วนะ เนี่ยพระเบรกเนี่ย กว่าจะหมดนะครับ คันนี้น่าจะเปลี่ยนพระเบรกไปน่าจะประมาณสองปีแล้ว สองปีกว่าเนี่ย รถแถวแถวบ้านเนี่ยครับรถลูกค้าแถวบ้านเนี่ยหลายคันนะ เยอะนะครับงานมีทุกวันเลยนะมามีทุกวัน ถ้าไม่อยู่บ้านนะถ้าไม่อยู่บ้านนี่ก็ <laughs> ถ้าไม่อยู่บ้านก็ สักเดือนหนึ่งนี่งานหายเลยนะถ้าไปต่างจังหวัด กลับมาบ้านไม่มีงานเลยครับนอนแองแมง อยู่บ้านนะครับ ก็ ไปหาอะไรกินดีกว่า นั่งไปก็ยุงกัด นี่เริ่มสว่างแล้ว ไอ้มิซูไททันก็อยู่นู่นเนี่ย จอดอยู่นู่น เทอร์โบก็อยู่นี่นี่เทอร์โบเนี่ย จอดที่นู่นนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย รอเทอร์โบนะครับ รถ รถปั้น รถปั้น ไม่รีบ รถปั้นไม่รีบครับ นู่นนะเข้าดงครับ โซนดี <laughs> เข้าดงไปเลยนะครับ อันนี้หมุด หมุดโชค โชคค้ำนี่ ของใหม่นะ ไม่ได้ใช้หรอก หัวมันเล็กๆ ของติดรถยังหัวใหญ่กว่า เปลี่ยนเฉพาะตัวแกนโชคใช้ได้ หัวใหม่มันทำมามันดูมันเล็กเกิน <coughs> ดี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 วันนี้ไม่มีขยะให้เผาเลย ปกติเดี๋ยวต้องรวมให้กองใหญ่ๆแล้วก็เผาทีเดียว เหมือนเดิมครับ ไอ้นี่ก็จอดนะครับ เอากลับพอเลิกงานก็ขับเข้ามาจอด ถ้าวันไหนรถเต็มช่องนี่ก็คือนู่นครับ จอดข้างนอก ผมจอดเหล็กขะเลย จอดแบบไม่สนใจเลยว่ารถมันจะซีดมันจะเซียว ผมไม่สนใจเลย จอดนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เอาไปทำสีใหม่นะ เฮ้ย เมื่อวานจะคุยอะไรนะ ลืมเลย เมื่อวานนี้นะครับ จะไปถ่าย Fortuner ไอ้รถที่ เอ่อ เปลี่ยนฝาสูบใหม่ ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยนะ อันนี้เขาส่งเสื้อสูบไปทำอยู่มั้ง พอไปทำมาก็ทำทั้งตัวนะ ทำไปทำมาก็ทำทั้งตัวนะ จะประหยัดได้ไงนะ ไป รถน้ำแห้งพังคาตีนนะครับ อันตรายนะ พอเวลามันพังแล้วก็จะเอาทำให้มันถูกๆ มันก็ทำยากนะ ยากมากเลย พอทำไปแล้วมีปัญหาก็ไม่เข้าใจช่างอีกนะ นะครับ เนี่ยเวลาคันนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนสายพานนี่ก็ค่อนข้างจะรื้อเยอะหน่อย รื้อเยอะหน่อย เพราะคันนี้นี่เครื่องสั่นด้วยนะ เดินเบาสั่น น่าจะพวก อี จี อาร์ เนี่ยตันหมดแล้วนะครับ คันนี้ยังไม่ ผมยังไม่เคยได้ทำเลยนะ หรือว่าทำไปแล้ววะ เฮ้ย ทำไปแล้วนี่หว่า อ๋อ ทำไปแล้วนะคันนี้ นี่ครับ มันจะเป็นสเปรย์นะครับ สเปรย์ทองแดง ถ้าสเปรย์ทองแดงพ่นประเก็นเหล็กแบบเนี้ย ก็มีแต่ผมทำคนเดียว <laughs> นานนะจำ จำไม่ได้นะครับ เผลออุดไปแล้วด้วยมั้ง มองไม่เห็นนะ เมื่อก่อนคันนี้นะมาในเครื่องนี่เยิ้มไปหมดแหละ เครื่องเยิ้มนะครับ อันนี้แห้งนะ ท่อ อีซู ดีแม็ก ก็อีกคันหนึ่ง เมื่อวานก็ทำไปนะครับ ก็งานก็ทำเรื่อยๆนะ มีเรื่อยๆนะครับ นี่นะท่อ ท่อข้ามนะครับ หลังเครื่อง ท่อข้ามหลังเครื่อง ไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะ อ่า ส่วน อ่า อันนี้ นี่นี่ เนี่ยขาดนะครับ ท่อข้าม ขาดงี้เลย เจ้าของไม่รู้เลย ไม่เคยเปิดฝากระโปรงดู <laughs> ส่วนอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ หัวเดียวนะครับ รถตู้ทึบ นี่เป็นไง สุดยอด นี่ครับ ผ้าเบรกหมดนะ รถไอ้ตู้ทึบ ไอ้รถทำความเย็นอะ หัวเดียวนะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เขาใช้จนแบบ สุดๆ คนขับบอกว่าช่างครับ เจียจานได้ไหม เจียได้ เจียได้ แต่รอหน่อยนะ อะไรอย่างงี้ โทรไปหาเท่าแก่ เท่าแก่บอกเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกก็พอ <laughs> กินลึกเลยนะ ข้างซ้ายนะครับ เนี่ย เท่าแก่บอกว่า เอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ผ้ามาอย่างเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องเจียจานนะครับ ถ้าเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยก็เกือบเกือบสองพันนะ แต่นี้เปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวก็ผ้าเบรกก็แปดร้อยกว่าบาทนะครับ คอมแพค เหมือนเดิม ถ้าของดีๆก็สองพันกว่านะครับ ของดีๆ หรือว่าของแท้ ของอีซูแท้ก็ประมาณพันแปด พันแปดมั้ง ของอีซูแท้ แต่ถ้าของ เอ่อ เอ่อ ของพวกเนี้ยทั่วไปของท้องตลาดก็ประมาณ พันนิดๆนะ พันนิดๆ ไม่เกินอ่ะนะครับ มีหลายราคานะผ้าเบรก สี่ห้าร้อยก็มีนะ แต่หมดเร็วนะ หมดเร็ว หมดเร็วแต่ไม่กินจานนะครับ พวกนั้นจะเป็นผ้าเป็นผงแล้ว แต่ล้อไม่ดำด้วยนะ แต่ถ้าของแท้ก็คือ ล้อแม็กเนี่ยจะไม่ดำนะ มันจะไม่มีผงแดงๆนะครับ ถ้าพวก เอ่อ ผ้าเบรกราคาหลักร้อยอ่ะ มันจะเป็นผงแดงๆนะ สังเกตนะ สังเกต เอ่อ พวกของแท้อะ ของแท้ผ้าเบรกนี่ ผงแดงๆแทบจะไม่มีเกาะล้อเลยนะ ผงผ้าเบรกนะครับ เนี่ย อย่างคันเนี้ยเนี่ยต้องล้างบ่อยๆ ถ้าเราไม่ล้างนะ ถ้าไม่ล้างนะ จะเป็นผงนะครับเนี่ย ฝุ่นผงแดงๆเนี่ย ผงผ้าเบรกนะ เนี่ย เนี่ยคือฝุ่นผงของผ้าเบรกนะครับ เนี่ย ล้อหลังนี่ไม่มีเลยนะ ล้อหลังนี่สะอาดเลย ล้อหน้านี่ดำปึ๊ดเลย ถ้ายิ่งยิ่งเบรกร้อนๆหนักๆเนี่ย พอจอดรถแป๊บเดียวนี่แดงเลยนะ ต้อง รถพวกนี้ต้องล้างบ่อยๆ บางคันนี่ถ้าไม่ล้างนี่เกาะ มันจะเกาะเป็นก้อนแข็งเลยนะครับ แล้วล้างออกไม่ได้นะ ล้างออกลำบาก เดี๋ยวบ่ายๆก็อาจจะมีเข้ามาอีกนะครับ <laughs> เพราะว่า จะได้รื้อหรือเปล่า พอมาจับเครื่องตัวนี้ปั๊บ จับเครื่องตัวนี้ปั๊บก็ มีงานเข้ามาอีกแล้วนะครับ มีงานเข้า จับปุ๊บก็มีงานเข้าปั๊บ เครื่อง อะไรเนี่ย เอ่อ รหัสเครื่องมันอยู่ไหนอะเนี่ย แถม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 เสื้ออลูมิเนียมนะครับเนี่ย แต่รุ่นเนี้ยมันเปิดฝาหน้าไม่ยากหรอก มันเปิดง่ายนะครับ เลขเครื่องอยู่ไหนจ๊ะ นี่ครับ รหัสอะไรเนี่ย โอ้ มองไม่เห็น สายตาก็ไม่ค่อยเลย เจ ยี่สิบ นะครับ นี่ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ซูมดูเลย นี่ เจ ยี่สิบ เอ นี่ครับ ตัว J นี่มันมองไม่ค่อยชัด เปลี่ยนเครื่อง ถ้าเปลี่ยนเครื่องราคามันถูกมันก็ดีอ่ะ <laughs> เครื่องหายากยากนะครับ ผมเชื่อเลยว่ามันไม่ถูกหรอกเครื่องตัวเนี้ย เวลาเราไปซื้อ แต่ถ้าถูกก็เดี๋ยวผม วิ่งไปเซงกงไปหาเลาะดูสักหน่อยดีกว่านะครับ เผื่อมีตัวเลือกนะครับ มีตัวเลือกทางเลือกให้ลูกค้า เดี๋ยวก่อนจะไป มีทางเลือกนี่ก็ต้องรื้อดูก่อน มีแต่น้ำนะข้างในเนี่ยนะ สนิมขึ้นแล้ว เนี่ย รถนะครับ ถ้าเครื่องพังนะครับ ถ้าไม่มีเงินซ่อมนะ ถ้าปล่อยไว้นานนะครับ เละเทะหมดแหละ ไส้ในอะนะครับ พวกเครื่องพวกนี้ ถ้าน้ำลงหัวลูกสูบนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานนะ ไม่มีเงินซ่อมเนี่ย แล้วเราจอดไว้บ้านเป็นปีเนี่ย พอเราจะมาซ่อมนี่ โอ้โห มันเสียมากกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่ากระบอกสูบนี่ ถ้าน้ำมันลงหัวลูกสูบนะ กระบอกสูบสนิมขึ้นนะ กระบอกสูบสนิมขึ้นนะฮะ เสียหายหลายชิ้นนะครับ พังซ้ำซ้อน เริ่มอันดับแรกพังเพราะว่าน้ำลงหัวลูกสูบ นะ พังน้ำลงหัวลูกสูบ แล้วก็ ชิ้นส่วนอื่นนะครับ ล็อกติดตาย พอเราจอดไว้เป็นปีไม่มีเงินซ่อมเนี่ย พอเราจอดไว้นานนะครับ หรือว่าสักเอาง่ายๆแค่สักสามเดือนเนี่ย สองเดือนสามเดือนนี่ ข้างในนี่ ถ้าถ้าแห้ถ้าโดนอากาศนะครับ ถ้าข้างในแห้งเมื่อไหร่นี่ สนิมกัดนะ ก็ต้องรื้อทำใหม่หมดเลยนะ เครื่องตัวนี้ก็จะทำ เนี่ย ถ้ามันมีใหม่หมดเลย มันก็ได้ มันได้ท่อน้ำไงนะครับ ตัวนี้เครื่อง เครื่อง เครื่อง เอ่อ เครื่องขับหลังนะครับ เครื่องขับหลัง สี่คูณสี่ พอเครื่องมันร้อนจัดๆนี่มันจะ เนี่ยมันจะเป็นมันจะแห้งนะเป็นก้อน มันแห้งนะครับ อันนี้เพราะว่าอันนี้เครื่องร้อนนะมันดำถึงดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงไหนมันร้อนมากมันก็จะแห้งเป็นแผ่นเนี่ย เป็นแผ่นนะครับ ล้างยากนะไอ้แบบเนี้ยล้างยากมากเลย กว่าจะออกนะครับเนี่ยมันจะเป็นแผ่น สุดยอด น็อตนี่ห่างจากฝาหน้านิดเดียวเอง ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆยังพอว่านะ <laughs> ถ้าเป็น Honda เป็น Toyota นี่เครื่องเต็มไปหมดนะครับยิ่ง Honda เนี่ย Mazda สองอย่างเงี้ย Mazda สองตัวเก่านะ Mazda สองตัวเก่า เอ่อเครื่องเต็มตลาดไปหมดนะครับ ก็แค่เอากล่องไปทำใหม่นะถ้าอยากจะใช้กล่องใบใหม่นะ ส่วนมากกล่องมันติดรหัสกุญแจนะครับ ก็มาใช้กล่องใบเดิมพวก Mazda สองรุ่นเก่าไอ้ที่ว่ากล่องอยู่บนกรองอากาศนะบนหลังเครื่อง ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า เหมือนเดิมนะครับทำคลิปรอเวลาหาข้าวกิน เช้านี้มัน เดี๋ยวนี้ตื่นแต่เช้านะครับตื่นแต่เช้าผมก็ตื่นแต่เช้าส่วนมากแต่ชอบนอนต่อนะครับ พอดีมันช่วงนี้มันมีแรงบันดาลใจนะครับ มันต้องหาเงินนะครับแรงบันดาลใจ <laughs> เนี่ยครับไอแรงบันดาลใจครับเดือนละหมื่นกว่าบาท <laughs> ค่าน้ำค่าไฟอีกนะครับค่าน้ำค่าไฟค่ากิน จง ผมว่านี่ผม ผมภูมิใจนะที่ ที่เรายังมีเงินซื้อข้าวกินนะครับยังมีเงินจ่ายค่าไฟ นะ ยังมีเงินจ่ายค่าไฟยังมีเงินผ่อนงวดรถ นะครับเพราะว่า แล้วก็มีเงินเอาไว้ ดูแลรักษาตัวเอง <laughs> ในยามเจ็บป่วยนะครับ แต่ช่วงเราทำงานได้เนี่ยเราก็ทำนะครับทำไป มาบ่นมันถ้าบ่นเหนื่อยมันก็ได้แค่บ่นนะแต่ ถ้ามันไหวก็ทำไปอย่างที่เนี่ยเจ็บขาเจ็บอะไรก็ต้องทำนะ เจ็บขามันยังไกลหัวใจนะฮะ ถ้าเจ็บใจเนี่ยมันก็ เสียเรื่องความรู้สึก <laughs> นะครับ เจ็บขายังไกลหัวใจโอ้โหถ้ามันเจ็บใจนี่เสียความรู้สึก เฮ้ยได้จดจดจดอย่างนี้ต้องจดเอาไว้ <laughs> แล้วก็ มันยังไงล่ะ คนที่เขาเนาะ คนที่เขาทำหาเช้ากินค่ำอ่ะ ที่เขารายได้น้อยๆนะครับ ผมเนี่ยเช้าเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ เช้านึงแม่งมีร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ตอนเช้านะร้อยกว่าบาทแล้ว ไหนจะเอ็มร้อยกระทิงแดงอีกนั่น บางอู่นี่ ทั้งบุหรี่ทั้งกระทิงแดงเอ็มร้อยนี่ซื้อเลี้ยงลูกน้องนะทุกวันนะ ก็ อย่างผมนี่ มี มีวันหนึ่งอ่ะมีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอ่ะ มันก็เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วอ่ะแล้วถ้าคนที่เขาทำงานแบบ ได้วันละสามสี่ร้อยอย่างเงี้ย วันหนึ่งเขาจะกินเท่าไหร่ ใช่ไหม ของผมกินนี่วันนี้เกินค่าแรงขั้นต่ำไปสองเท่าเลยบางทีนะครับ เปลืองอ่ะเป็นคนที่ แม่งกินแบบโอ้โหแบบ ขนาดว่าแค่กินข้าวนะ กินข้าวนะกับข้าวถุงนู่นนี่นั่นทำเองไม่เป็นนะครับ ผมกินเป็นอย่างเดียวเมื่อก่อนเคยทำนะเลิกทำแล้ว ทำเองกินเองติเอง <laughs> นะ ก็ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเราใช้จ่ายอะไรบ้างเยอะแยะมากมายนี่ถ้า ถ้ามี มีครอบครัวนะมีลูกมีเมียเนี่ยโอ้โหแม่งทวีคูณเลยนะ ทวีคูณเลยนะ แบบ แต่ถ้าใครมีลูกมีเมียลูกโตลูกทำงานจบมาก็ภูมิใจบั้นปลายชีวิตก็สบายๆหน่อย นะครับ สบายหน่อยเอ้ยส่งลูกเรียนจบแล้วปริญญาลูกได้งานทำดีๆ อ่าทีนี้ก็ลูกมีครอบครัวอะไรก็เขาจะมาดูแลไม่ดูแลก็แล้วแต่นะครับมันก็ ชีวิตทุกคนมันไม่เหมือนกันนะอย่างของผมนี่มันจะอยู่แบบ มันจะชิลมันก็ไม่ชิลหรอกนะครับเวลา เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ย นะครับมันลำบากนะ แล้วก็จะไปเดินเหินนี่ก็ลำบาก ห้องน้ำแค่ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนี่แม่งเดินแม่งอย่างกับแปดร้อยเมตรอะนะครับกว่าจะถึง เวลาเราเจ็บข้อขาขึ้นมาแล้วโอ้โห หรือว่าเจ็บหลังเจ็บอะไรนี่ มันไกลมากเลยนะระยะทางในการเดินนะครับ แค่ลุกนี่แค่ลุกจะเดินนี่มันต้องนอนคิดแล้วคิดอีกนะ นะครับ ลำบากนะถ้าอยู่คนเดียวนะครับแต่ก็ต้อง ทำใจนะครับทำใจ เฮ้ยบ่นๆไปก็เหมือน อะไรวะ เหมือนพร่ำ <laughs> ช่างหาเมียดิครับ อยู่คนเดียวทำไมช่างหาเมียดิครับ หาคนช่วยสักคนหนึ่งที่ครับครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะหาครับครับครับหาอยู่นี่ครับหาไม่เจอเจอสักทีครับ เจอเยอะแยะช่างไงช่างเลือกเลือกจังเลยนี่ <laughs> เรียบร้อยนะครับ มีแต่คนเป็นห่วงนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนเช้านี้นะครับวันอะไรไม่รู้พฤหัสหรือวันศุกร์ไม่รู้เนี่ยขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ